สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาส่องพระ รุ่นมงคลบารมี หนึ่งร้อย ปีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะฮะ หลังจากห่างเหินไปนานไม่ได้เช่าพระมาเลยช่วงนี้ เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยจะอำนวย วันนี้มีโอกาสได้มา สี่องค์ นะ ก็เลยจะมาแกะชมว่าความสวยงามเป็นยังไงนะครับ แต่วันนี้จะเน้นๆองค์ เขาเรียกว่าอะไรอะองค์ไฮไลท์เลยก็คือเนื้อเงิน เนื้อเงินลงยา ธงชาตินะสวยๆเนี่ยมาดู รุ่นนี้จะมาในกล่องกำมะหยี่สีแดงแล้วก็มีกล่องขาวข้างนอกด้วยนะ เออ ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาธงชาติลงยาหลัง ก็มาดูความงามกันนะครับว่าเป็นยังไง วันนี้ใช้กล้องใหญ่ถ่ายก็มีปัญหาเรื่องโฟกัสช้าไปนิดนึงเพราะเราปรับ F สูง นะถ้าปรับ F ต่ำก็กลัวจะไม่คมชัดนะ ก็เลยปรับ F สูงหน่อยหนึ่งนะ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับลงยาธงชาติลงยา ขอบน้ำเงินอย่างนี้เลย คมๆทีแรกผมไม่ค่อยชอบรุ่นนี้ เนื่องจากดู สภาพ สภาพรูปที่เขาโปรโมทอ่ะ ด้านหลังจะเป็นยาแดงแล้วก็จะมีไก่ ไก่ที่หัวมันสีแดงด้วยไงมันก็เลยกลืนไปเลยผมก็เลยดูว่ามันไม่ค่อยสวย แต่พอได้เหรียญนี้มาโอ้โหไม่ธรรมดา มาดูไก่กันนะเนี่ย ลงยาหลังลงยาไก่เนี่ย ถ้าเป็นยาแดงมันก็จะกลืนกันกับสีของหัวไก่มันก็จะไม่สวย นะ พอเป็นยาน้ำเงินก็เลยตัดตัดกับสีแดงสีเขียวส่วนตัวนี้เป็นเลขเก้านะเก้าตัวเดียวถือว่าสุดยอดของเหรียญที่ได้มา เพิ่งเคยได้เล่นมาเล่นพระมาหลายหลายรุ่นละ เล่นมาสามปีประมาณสามปีนะเล่นพระหลวงพ่อพัฒน์เพิ่งได้เลขเก้าตัวเดียวเป็นเนื้อเงิน ส่วนมากก็จะได้เลขสองตัวที่เป็นเนื้อเงิน มีองค์นี้องค์เดียวที่เป็นเลขเก้าตัวเดียว ถือว่าสุดจัด นี่ก็เลยมีความหลงรักเป็นพิเศษนะฮะ อ่า หน้าคมชัดลงยาไม่ไม่ไม่เลอะนะรุ่นนี้ถือว่าใช้ได้เนี่ย กล่องสวยๆสกรีนกล่องอย่างเงี้ย อืม ดู แล้วก็หนึ่งร้อยปีข้างล่างที่เห็นเป็นสีแดงแล้วก็วงวงสีขาวอ่ะ อ่ะดูกันชัดๆใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ดูความงามความคม ดูผิว ผิวหลวงพ่อ ผิวของสังฆาจีวร เนี่ย สุดยอด เนี่ยเกศาก็ ดูเป็นเส้นๆ ริ้วย่น ก็สวย ดูสวยดีรุ่นนี้ อืม เนี่ยร้อยปีหนึ่งศูนย์ศูนย์ มองแวบแรกคล้ายๆกับโลโก้รวยของหลวงพ่อรวยนะ แต่จริงๆเป็นเป็นหนึ่งร้อยปี เห็นเลขเก้าไหมครับ ชัดเจน ตอกงองูตรงตูดไก่อ่ะ อืม จะตอกเลขเก้าตรงจะงอยปากไก่ คมลงยาไม่จมฮะ ปกติลงยาพื้นอย่างนี้ตัวหนังสือตัวอักษรต่างๆจะจม แต่นี่ไม่จม ที่จมก็เฉพาะส่วนที่เขาตอก นะ ส่วนที่ตอกจะจมเป็นปกติ ก็ต้องลงยาทับ ทีนี้ตัวอักษรเขาลอยเลยอะ สวยๆ เป็นการ ทำแบบใหม่ อืม ลงยาสวยเลยล่ะ สร้างมาคมแล้วก็ไม่ จมไม่ตายเพราะลงยา งานนี้ถือว่าผ่านสุดยอด สวยดูดวงตาของหลวงพ่อดิ เปลี่ยนไปด้วยเมตตาจริงๆ สาธุครับ
จะทำชะไหนฉัน จึงจะได้เอื้อมเด็ดดอกฟ้า เพราะฉันเป็นกาหงหรือจะมาคู่เคียงกาย จะสู้อดทนให้ดอกฟ้าหล่นลงกลางดวงใจ ถ้าเป็นไปได้ ดังใจฉันจะขอ อยากจะไขว่คว้าหรือ กลัวเกรงว่าดอกฟ้าจะชัง รู้สึกจะไกลเกินหวัง เกรงพลาดพลั้งหลุดลอย ฉันเพียงดอกหญ้าเธอคือดอกฟ้าที่สูงเลิศลอย ดังแสงหิ่งห้อยไม่อาจน้อยนิดคิดเทียมจันทร์ โอ้ สุดที่รัก คงหมดปัญญาเพราะศักดินาขวางกั้น ฉันเช่นกระต่ายที่คอยมา จันทร์ คิดแล้วให้ตื้นตันอัดอั้น กมล จะทำชะไหนฉัน จึงจะได้ดอกฟ้าดมดอกทุกเช้าค่ำจะถนอม แนบใจไฟกังวล จะเก็บเอาไว้ ในแจกันทองไม่ให้มองมนจะขอบูชาหน้ามน ไปจนชั่วนิจนิรันดร์